ยามเย็น ใกล้ๆหกโมงนะ เรามาให้ปุ๋ย ปลาหมักคะน้ากันนะ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ใกล้ๆหกโมงแล้วเดี๋ยวเรามา ให้ปุ๋ยปลาหมักคะน้ากันนะ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักนะเสียงเป็นไงบอกด้วยนะครับ พยายามปรับปรุงเรื่องเสียงอยู่นะ คะน้าบางต้นก็ออกใบเหลืองๆ บางต้นก็ไม่เหลือง มาค้นพบสาเหตุว่า ถ้าน้ำไม่ถึงข้างล่างใบก็จะเหลืองได้ นะ น้ำเยอะ แฉะก็เหลืองได้เหมือนกันนะเพื่อนๆน้ำปลาหมักเราเตรียมไว้แล้วนะเดี๋ยวขอพรวนดินสักนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเราจะลดน้ำปลาหมักกัน เราต้องขยับขยายเขาหน่อยนึง พรวนดินก็ไม่ยากนะเพื่อนๆ ปุ๋ยเพิ่งใส่ไปเมื่อ สองสาม วันนะปุ๋ยหมักพืชสดนะ แต่ว่าน้ำปลาหมักเนี่ยเดี๋ยวเราจะลดเขาวันเว้นวัน หรือจะลดทุกวันก็ได้แต่จางๆนะเพื่อนๆเพราะว่า เราทำเองเราลดสามารถใช้ได้เต็มที่ เนี่ยดินข้างล่างเขาแห้ง มันต้องต้องคุ้ยดินดูเลยนะเพื่อนๆบาง บางครั้งเนี่ย ต้องยอม เปลี่ยนกระถางเพื่อจะดูว่า ข้างใต้เนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าดินมันแห้งเกินน้ำมันลงไม่ค่อยถึงหรือว่า ลงไปแล้ว มันแห้งไว มันก็มีปัญหาได้นะเพื่อนๆ โตไวนะคะน้าเราโตไวมาก เดี๋ยวนะเอาต้นใหญ่ๆไปไว้ข้างหลังดีกว่า เอาต้นสูงไว้ข้างหลังต้นเตี้ยไว้ข้างหน้านะเพื่อนๆเฮ้ย พยายามจะให้คลิปมันสั้นๆนะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเอา เอาพอให้เห็นภาพกันก่อน เดี๋ยวนะ ต้องดูแลเขาทุกวันเลยนะเพื่อนๆถ้าอยากให้เขาโตไวๆ ปลอดสารพิษนะอินทรีย์ล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆ เนี่ยมันเหลืองเงี้ยบางทีเราต้องมาดูข้างล่าง ว่ามันเป็นยังไงบางทีดินเขาแห้งเกิน ดินแห้ง ก็อาจจะมีปัญหาได้เดี๋ยวเติม ดินท่านหน่อยนะนี่ นี่เป็นดินที่หมักแล้วนะ เพราะดินเขาจะต่ำลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เดี๋ยววันไหนผัดคะน้าปลาเค็มแล้วจะทำให้เพื่อนๆดูนะ ต้องขอโทษเพื่อนๆนะสายมันจะเกะกะนิดนึง เพราะโทรศัพท์เรามันโบราณนะเพื่อนๆ เราก็ต้องยอมรับสภาพ <laughs> มันต้องมีสายไม่งั้นเสียงจะไม่ชัด เดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญมันพูดอะไรพูดไม่รู้เรื่องเลย นี่นะเดี๋ยวที่เหลือนี่เดี๋ยวผม ผมทำทีหลังแต่อันเนี้ย รดน้ำให้เพื่อนๆดูก่อน นี่เป็นน้ำปลาหมักนะ ต้องรดให้พอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาดูเขา นี่เป็นปุ๋ยหมักพืชสดนะนี่ บางครั้งรดเสร็จแล้ว ต้องมือลองคุ้ยดินดูด้วยนะว่าน้ำมันพอไหมบางทีเราเห็นข้างบนเนี่ยมันแฉะๆนะแต่ข้างล่างน้ำไม่ลงนะเพื่อนๆ น้ำต้องให้ถึงอ่ะ เดี๋ยวพออีกสัก ไม่น่าจะเกินอาทิตย์นะเราจะต้องเอาออกหนึ่งต้นเอาต้นเล็กออกให้เหลือต้นใหญ่ไว้ เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ ถ้าเราเอาไว้ทั้งสองต้นเนี่ยนะ มันจะแย่งอาหารกันเราให้เหลือแค่ต้นเดียวต้นเดียวจะได้ โตได้เต็มที่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตักน้ำอีกสักกระป๋องหนึ่ง เดี๋ยวนะขอโทษเพื่อนๆนะ มันจะ ตะกุกตะกักนิดนึงเดี๋ยวผมขอถอดสายก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาต่อใหม่ เพราะว่ามันต้องเอาไปด้วยไปตักน้ำ ดูแล้วเป็นไงบ้างเพื่อนๆน่ารำคาญไม่มีสายอะไรไม่รู้ระยงระยางนะ นี่แหละความจำเป็นของมันเดี๋ยวผมไปเอาน้ำอีกถังนึงนะ ขออนุญาตต่อสายไม้นะอ้าวต่อ คลิปสั้นบ้างยาวบ้างสั้นบ้างยาวบ้างก็ อันไหนมีสาระเพื่อนๆก็ดูนะแล้วก็ เอาไปใช้นะมันปลูกไม่ยากนะคะน้าเนี่ยทำให้ดูตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะตั้งแต่เพาะในถาดนะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมตอนมีคลิปอยู่นะเพาะในถาด จนมันโตเนี่ยนะ แต่ใช้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้นะก็ปลูกไปเรื่อยๆนะ เพราะเราไม่ใช่มืออาชีพนะปลูกโตเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นน่ะ ถ้าไม่โตเราก็ดูแลไป แต่ถ้ามืออาชีพเขากำหนดวันได้เลยนะเพื่อนๆ สี่สิบห้าวันนี้ต้องได้กินและได้ขายแต่ของเราก็อย่างนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ไม่ลืมกันมาชมคลิปตลอดมีปัญหาอะไรก็ถามได้นะ รู้เท่าไหร่จะบอกให้หมดเลยอยากให้ทุกคนทำได้นะ เมื่อกี้เราลดน้ำแล้วเราลองมาดูนะว่าน้ำเขาพอไหม บางทีเราลดไปเนี่ยเรานึกว่ามันพอ แต่มันไม่ถึงข้างล่าง ถ้าดินข้างบนมันแน่นนะอย่างพวกนี้ดินยังแน่นอยู่เดี๋ยวเราต้องคุยนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราค่อยลดน้ำ ถ้ามีโอกาสอาจจะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่จะได้ไม่มีสายแบบเกะกะแบบนี้ อันนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อน ไม่มีอะไรนะ รดน้ำทุกวันเพราะดินเขาแห้งแล้วพวกนี้เขาต้องการน้ำ รดเฉพาะตอนเนี้ย ห้าโมงหกโมงเนี่ยพอแดดหมดก็รดน้ำได้เลยนะแล้วก็ เช้าไม่จำเป็นอย่าลดลดได้แต่ว่าถ้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยพระอาทิตย์ส่องแสงแล้วไม่ควรลด เพราะว่าจะมีปัญหาระบบรากกับเขา ส่วนใหญ่ที่ท่านอาจารย์เขาทำก็คืออาจารย์ธงชนะพรหมมินทร์เขาจะลดตอนเย็น ว่างๆลองเข้าไปดูนะปรมาจารย์ผักนะท่านอาจารย์ธงชนะพรหมิเนี่ย เราก็ได้สูตรมาจากเขานะเราไม่ได้คิดเองนะพวกนี้สูตรคิดเองมันเสียเวลา เขาเป็นคนเปิดเผยสูตรแล้วเราก็มาลองทำลองใช้เรื่องปุ๋ยปลาหมักเนี่ยทำมาสองปีสามปีแล้วนะไม่ใช่เพิ่งทำแต่ว่าคลิปเนี่ยเพิ่งมาทำ ปุ๋ยปลาหมักเนี่ย พวกนี้นะ แรกๆที่มาลงกระถางนะเอาดินหมักมาใส่แล้วก็ราดด้วยน้ำปลาหมักวันเว้นวัน มันก็โตโตเลยล่ะดูพวกนั้นดิโตต้นใหญ่เห็นไหม ปุ๋ยหมักพืชสดเพิ่งมาให้แค่สองรอบเองนะ อ่าน้ำปลาหมักเนี่ยสุดยอดเลย แต่ต้องหมักหนึ่งปีขึ้นไปนะ ถ้าสงสัยว่าหมักยังไงเนี่ย ผมไม่ได้ทำคลิปไว้นะเพื่อนๆ เข้าไปดูของท่านอาจารย์ธงชนะผมมีนะเขามีทำคลิปไว้หลายปีแล้ว สี่ห้า ปีนั่นแหละ แต่ก็คลิปนั้นนะยังใช้ได้ตลอด จะขอจบแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ มันก็ไม่มีอะไรมีเท่าที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พรวนดินและใส่ปุ๋ยต่อนะ แล้วก็โปรดติดตาม คลิปต่อไปนะคนซ่อมรถปลูกผักนะขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะปลูกผักกินเองนะสงสัยอะไรก็เข้ามาถามได้นะ ปลูกน้อยๆอย่าเพิ่งปลูกเยอะเริ่มต้นทำสัก สิบยี่สิบต้นนะนะมันจะดูแลง่ายแล้วก็ มีปัญหามันก็เสียหายน้อย แต่ถ้าเรามืออาชีพเราทำเยอะก็ได้ถ้าเกิดเราเป็นมืออาชีพนะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ